ราชครู นี่มัน
อ๋อ ดอกพวกนี้กระหม่อมปลูกเอง อยากมอบให้องค์หญิง แต่ก็พบว่า ไม่ว่างามเพียงใด เมื่ออยู่ต่อหน้าองค์หญิง มันก็ซีดหมองหมด ชุดนี้ขององค์หญิง เป็นชุดไปงานเลี้ยงพรุ่งนี้งั้นเหรอ
อ๋อ ใช่แล้ว สวยหรือเปล่า
มากพะยะค่ะ องค์หญิงเหมาะกับกระโปรงขาว ต่อไปใส่อีกนะพะยะค่ะ มันทำให้ดูบริสุทธิ์ผุดผ่อง
จริงเหรอ ฉันคิดอยู่เลยอะว่ามันดูธรรมดา
ไม่เลย ความงามของท่านและความงามของกระโปรงเสริมกันได้ดี ต่อไปใส่บ่อยๆนะพะยะค่ะ
อืม
อ๋อ ไม่ได้ ใส่ให้กระหม่อมดูคนเดียว
เอ่อ ราชครูไปเรียนคำหวานมาจากไหนกัน
องค์หญิง กระหม่อมเอง
อ่ะอืม
องค์หญิง งดงามมาก
慢慢靠近，一点点贴近你的心。慢慢靠近，一点点贴近你的心。慢慢靠近，一点点贴近你的心。慢慢靠近，一点点贴近。爱奇艺。